สวัสดีมากครับพบกับ Mix ใน in the MIX online นะครับผมและช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทุเรียนแล้วนะครับผมนะทุเรียนเนี่ยออกมาขายกันเยอะแยะมากครับล่อตาล่อใจเหลือเกินครับเป็นหนึ่งในผลไม้โปรดของมิกนะครับที่ชอบทานมากๆนะครับแต่ก็คือยังไม่ได้ทานเลยเพราะว่า 1 กลัวอ้วนนะครับผมเวลากินแล้วก็รู้สึกผิดทุกทีนะครับส่วนใหญ่ป้าเนี่ยจะซื้อมาให้ทานนะครับผมนะแต่ปีนี้ยังไม่มีใครซื้อมาให้นะครับก็เลยแบบยังไม่ได้ทานเลยแล้วก็สองก็คือขี้เกียจหานะครับออกไปหาเราดูไม่เป็นไงเคยซื้อที่ระยองหน้าสวนเลยนะก็คือได้แต่แบบเนื้อน้อยๆแบบเนื้อติดเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อติดเม็ดนะแล้วก็แบบเละๆอย่างเงี้ยก็ไม่อร่อยนะครับผมนะก็เลยแบบว่าเราจะรอให้คุณป้าซื้อมาเท่านั้นเราถึงจะได้ทานนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราไปดูไลฟ์ของพิมรี่พายมานะครับผมนะพอดีมันเด้งมาใน Facebook และทีนี้คือเขาบอกว่ามันจะมีอะไรนะมีโค้ดเรียน2เรียน2คือเรามาไม่ทันน่ะมาช่วงในท้ายเขาบอกเป็นเนื้อทุเรียนเราก็ F ไปเรียน2นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออะไรนะอะไรไม่รู้แหละโค้ดอะไรไม่รู้แต่เขาบอกว่ามันเป็นชีสเค้กทุเรียน ที่เป็นพรีเมียมเกรด ที่ส่งออกไปขายญี่ปุ่น กล่องละ 3,000 บาทนะแต่พิมรี่พายขาย900 บาทโอ้โหเราก็ได้ยินใช่ไหมแล้วแบบว่าไม่มีขายในไทยด้วยแล้วก็ส่งออกแต่ไปขายญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วมาขาย900 บาทคือแบบไม่รู้ว่า marketing อะไรหรือเปล่านะกับการพูดจิตวิทยานะครับหลอกลวงให้เราซื้อนะครับแต่ก็มันก็ทำให้เราอยากกินจริงๆนะครับก็เลย CF มานะครับกับ เขาเรียกอะไรชีสเค้กทุเรียนนะครับผมนะที่ส่งออกญี่ปุ่นมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูแล้วก็มาทานกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะรสชาติเหมือนทุเรียนยังไงนะครับผมกับกล่องของพิมรี่พาย แต่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะมาส่งพร้อมกันหรือเปล่ากับโค้ดเรียน2ที่เป็นเนื้อทุเรียนกับตัว ชีสเค้กนะครับผมเพราะว่ามันดูเบาๆอ่ะ สงสัยมีแต่คัสตาร์ด นี่ชีสเค้กอย่างเดียวจริงด้วยนี่ ฮอกไกโด Durian Cheesecake นะครับนี่ กล่องน้องก็เป็นแบบนี้ แล้วหลังก็จะมีพวกส่วนประกอบอะไรอย่างนี้บอกเนื้อพลังงาน170แคลอรี่ ต่อ50กรัมและไอ้ถ้วยหนึ่งมันกี่กรัมวะเนี่ย อ๋อ1ชิ้นก็50กรัมนะครับผมมีอย.เรียบร้อยแล้วก็เก็บไปได้3เดือนเนอะเขาผลิตวันที่4เดือน5ก็หมดอายุวันที่4เดือน8นะครับผม มา ลองกินกันดีกว่า ไหนดูซิว่าของพรีเมียมเป็นยังไง แต่แบบ ไม่ขายในไทยขายแต่ในญี่ปุ่นส่งออกแต่ญี่ปุ่น แต่ทำไมให้ contact มาเพียบเนี่ย เบอร์โทรเอ่ยไลน์เลย Facebook ให้เราติดตามอย่างเงี้ยเหรอ ติดตามเราไม่ได้กินนะ เป็นของสยามรอยัลนะครับ ผลิตมาตั้งแต่ปี 2014 ข้างในก็เปิดมานี่ เป็น cup แบบนี้ เป็นถ้วยๆแบบนี้ กลิ่นทุเรียนไม่ได้แรงนะ กลิ่นกระดาษแรงกว่า นี่ อ๋อ มีเขียนภาษาไทยด้วย ชีสเค้กทุเรียน ทุเรียนเน้นๆ โห 900 บาทที่พิมรี่พายขายนะครับ และขาย 3,000 ขาย 3,000 ที่ฮอกไกโด ที่ญี่ปุ่น 3,000 มันตกเท่าไหร่วะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 5 30 เฮ้ย ถ้วยละ500 เหรอ ถ้วยละ500 บ้า บ้าบอ น่าจะเป็นราคาปรุงแต่งมากกว่า ถ้วยละ500 ไม่ซื้อกินนะ แต่อันนี้ 900 บาท ติ๊กตอก ติ๊กตอก 900 หารก่อนนะ เก่งคณิตศาสตร์ซะด้วยสิ 900 บาท หาร 6 150 บาท อันนี้รับได้นะฮะ 150 บาท เดี๋ยวลองมา ทานดูแล้วกันว่า รสชาติมันจะทำให้เราเปลี่ยนใจหรือเปล่า กลิ่นชีสเค้กหนักกว่ากลิ่น ทุเรียนนะ นี่ ความสวยงามของผิว นี่นะ อุ้ยทำไมแบบนึกว่าเนื้อจะฉ่ำกว่านี้นะครับ นะ อันนี้เนื้อมันแบบร่วนๆ ฉันอุตส่าห์รีบตื่นมา เพราะเขาส่งไอ้นี่นะ Inter Express ก็คือส่งไอ้แช่เย็นมานะครับผม นะ มันต้องแช่เย็นตลอดเวลา สงสัยน่าจะแพงค่าขนส่ง นี่ นะ รสชาติ รีวิวจากตรงๆนะฮะ เดี๋ยวกินให้เยอะๆก่อน เดี๋ยวจะหาว่ากินยังไม่ทันรู้รสเลย จะมาบอกแล้วว่ารสยังไง <laughs> กินตรงกลางๆเลย คิดไว้150 บาท ถ้าเกิด500 บาทตัดทิ้งเลยเดินผ่านแล้ว รอหมดถ้วยก่อน คำสุดท้าย เห็นไหมเห็นที่มันหล่นลงไปมาเมื่อกี้ เนื้อมันค่อนข้างร่วนนะครับ อ่ะ มาเรามาพูดกันเนาะกับรสชาตินะครับผม คือ รสชาติโดยรวมเนี่ย เหมือนยูโรคัสตาร์ดเค้กใครเคยกินยูโรคัสตาร์ดเค้กเนี่ยเนื้อเป็นอย่างนั้น นะเนื้อค่อนข้างร่วนนะครับเนื้อตรงรอบนอกแล้วก็ตรงรอบๆที่อยู่ตรงฟอยล์เนี่ยมันจะแบบว่ามันเหมือนโดนความร้อนใช่ไหมมันก็จะ ไม่ไหม้แล้วก็ดูแข็งๆหน่อย แล้วก็ตัวชีสเค้กเนี่ยไม่ได้เด้งดึงนะครับผมเป็นชีสเค้กแบบ ไม่แน่นอ่ะเป็นเหมือนแป้งที่มันมีฟองอากาศเข้าไปแล้วก็แบบ มันทำให้ร่วนๆหน่อยอ่ะแล้วมันไม่นุ่มอ่ะ นะมันแบบมีแข็งๆติดทำให้ texture ตอนกินรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตรงรอบๆรอบๆนอกของมันอ่ะที่มันเป็นแบบว่าน้ำตาลอ่ะ ส่วน รสชาติถามว่ากลิ่นทุเรียน มีไหมมีแต่เหมือนใส่ เขาอาจจะใช้เนื้อทุเรียนจริงอะแหละนะแต่อารมณ์แบบใส่เพื่อให้ได้กลิ่นเฉยๆอะ แล้วก็มีความเปรี้ยวของชีสนะครับนะมีความเปรี้ยวของชีสอยู่ ถ้าเป็นชีสเค้กธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็ยังให้คะแนนแบบ คะแนนน้อยอยู่นะเพราะว่ามันถ้าเป็นชีสเค้กธรรมดามันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะครับแล้วก็ เพิ่มกิมมิคก็คือใส่ ทุเรียนเข้าไปให้มันมีกลิ่นมีรสชาติของทุเรียนแต่รสชาติของทุเรียนไม่ได้สัมผัสได้เลยถ้าเกิดใครชอบทุเรียนจ๋าๆต้องการproduct แปรรูปที่มีรสชาติของทุเรียนเยอะๆเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะนะ อันนี้เหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยชอบทานทุเรียนมองว่าทุเรียนเป็นยังไงกินให้เป็นรูปแบบขนมให้ทุเรียนทานง่ายขึ้นอันนี้เหมาะนะแต่ถ้าใครชอบทุเรียนจ๋าๆนะชอบแบบ พวกทุเรียนปั่นทุเรียนปั่นกับนม เป็นเนื้อทุเรียนล้วนๆมากวนหรือว่ามาเป็นไอศครีมที่เป็นเนื้อทุเรียนเยอะๆแน่นๆได้กลิ่นทุเรียนแรงๆอะไรเงี้ย จะไม่ชอบนะซึ่งมิกส่วนตัวเฉยๆไม่ชอบเลยนะเฉยๆหรือไม่ชอบดีวะ ให้เฉยๆค่อนไปทางไม่ชอบแล้วกันเพราะว่า เนื้อเค้กอะก็ทำได้ไม่ค่อยดี นะแล้วก็ ตัว อย่างที่บอกตัวข้างในอ่ะมันควรจะเป็นทุเรียนมากกว่านี้ถ้าเกิดจะชูโรงทุเรียนนะแล้วก็ขาย150 บาท ไม่รู้ว่าซื้อชีสเค้กไต้หวันที่เด้งๆดึงๆอย่างนั้นอะ ยังไงนะครับเราไม่รู้ด้วยนะว่าจะบอกกันนะว่าที่พูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจากประสบการณ์การกินของตัวเองนะฮะนะแล้วก็ความรู้อาหารก็ไม่ได้มีมากนะครับผม แต่จากประสบการณ์การกินของตัวเองเนี่ยก็คือจะรีวิวอย่างเงี้ยเนาะโอเคไม่ว่ากันนะแต่ถามว่า กินเล่นได้ไหมกินเล่นได้ นะกินเล่นเป็นอาหารว่าง เป็น ของหวานหลังของคาวได้ แต่เวลากินแล้วเรารู้สึกเนี่ยขนาดแบบว่าเพิ่งตื่นมาหิวๆนะรีบเอามาเพราะว่าอยากกินใช่ไหมรีบไปเอามาจากขนส่ง ก็รู้สึกว่าเขา ยังไงดีอะ เหมือนอารมณ์ของหวานที่เราไปกินบุฟเฟ่อะ และมีของหวานเพื่อให้มีอะ ไม่ได้เป็นของหวานที่แบบกินแล้วอร่อยอะแต่มีว่าเพื่อให้มีว่าบุฟเฟ่กูมีของหวานนะอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะ กับ150 บาทก็ยังรู้สึกว่าแพงไปอะ นะ แล้วแบบ ส่งออกญี่ปุ่นขายญี่ปุ่น 3,000 ฮัลโหลเอาอะไรไปขายก่อนฮะดูสิ เมื่อกี้ก็ตักเนื้อให้ดูแล้วนะว่ามันร่วนๆเนี่ย เนี่ย อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะมีแบบ อารมณ์ที่แบบมันเหมือนเป็นฟองน้ำอ่ะ ด้านปากอยู่ดีอ่ะ แล้วก็ เข้าใจว่าทุเรียนเนื้อทุเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะ อารมณ์ประมาณเนื้อเหมือนคัสตาร์ดอะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาต่างชาติกินเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนคัสตาร์ดเนาะ แต่ก็ นั่นแหละมันโดนชีสความเป็นชีสกลบไปหมดเลยความเปรี้ยวมันเข้ามาแล้วก็มีแค่กลิ่นทุเรียนหลงเหลือก็คือ อ่ะเป็นชีสเค้กกลิ่นทุเรียนแล้วกัน โอเคนะ ก็ขอ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเอาไป แจกชาวบ้านเขาดีกว่า <laughs> นะแล้วก็เดี๋ยวรอเรียน2นะครับเรียน2โค้ดเรียน2เนอะเขาบอกว่าเป็นเนื้อทุเรียน แต่ไปดูไม่ทันไงว่าต้นไลฟ์มันคือเนื้อทุเรียนยังไงตอนเขาเอามาโชว์ นึกว่าไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนบดๆอะไรที่เป็นเนื้อเยอะๆกว่าหรือเปล่าแต่ในไลฟ์อ่ะ เขาก็บอกนะว่า ตัวชีสเค้กเนี่ยเป็นตัวชีสเค้กนะถ้าเกิดใครแบบว่าชอบชีสเค้กทุเรียนชีสเค้กทุเรียนเนี่ยก็เอามาก็มากินก็ซื้อไปนะแต่ถ้าเกิดเรียน2ใครชอบเนื้อเนื้อเน้นๆก็เรียน2นะเดี๋ยวรอเรียน2มาส่งจะรีวิวอีกทีนะครับผมนะวันนี้ in the MIX online ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
In the mix.